เดี๋ยวล่ะ เจ้าของหน้า นี่ว่าเจ้าของหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปเอกสารก่อน
ทุกคนทุกคนสวัสดีครับ โอ้
ยางลงไปไกลเติบไปพูน
ผู้ใดแน่ล่ะอยู่นี่ ใช้มองทวมมองใดก่อน
อ่ายางลงมาพู
<laughs> ครับผมครับครับ มาแต่บ้านหนองโก
ไปย่างไปประชุมบ่
โอ้ยเขาไป ส่วนราชการเขาออกมา
อ๋อ
แต่เราพ่อใหญ่เมกอยู่ไสอ่ะ
ขอบคุณมั้ย กำลังสูบน้ำใส่ไหลกำลังสูบไหลต่อ
ทั้งแรงทั้งท่วมที่อยู่นี่ก็ได้ โอ้
โอ้ย หน้าทงเนาะวังหันมันถ่วมมาหอดพี่เด้ ถ่วมขึ้นหอดพี่เด้วังหันน่ะ
นี่เลยมองท่วม
วังหันถ่วมมาหอดพี่แล้ว
โอ้ โอ้หวัดดีหวัดดี โอ้
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่เมก เฮ้ยเฮ็ดหยังก็ว่า
ฮะ
เฮ็ดหยังนี่
สูบน้ำใส่ไหล
โอ้
ไหล
เกษตรพอเพียงบ่
เกษตรพอเพียงทั้งเขาทั้งไหลเนี่ยอยู่ในข้างในนี่
ฮะ โอ้ยปลูกใส่กัน มันเป็นตะได้กินบ่ล่ะนี่
ก็ปลูกไหลมันอย่างนี้
ฮะ
ฮะ
มันเป็นตะได้กินบ่นี่
บ่แล้ว แล้วเจ้าของนาบ่สนใจเนาะ
โอ้ย เจ้าของนาบ่สนใจหมายถึงว่า ก็คือบ่เฮ็ดแบบสนใจ
โอ้เขาบ่มีเวลา
ฮะ จังนี้เด้ก็คือบ่
อันนี้ของเสียถึงวานไว้
ของเสียตึง
จังว่าปีหน้าสิดันไว้แล้วดำเอา
โอ้ยปลูกข่าตะไคร้ขายเพียงเฮ็ดอิหยัง อยู่พื้นที่จังซี่แหม คือบ่ปลูกข่าปลูกตะไคร้นั่นขาย
เขาก็เฮ็ดมาอยู่เนาะคันคนสนใจมันมั้นได้ได้อยู่ด้วยเขาเนี่ย
โอ ย มันสิได้กินซ้ำได้เขาก็เฮ็ดพอกินแต่ว่า พื้นที่มีไหม ปลูกข่าปลูกตะไคร้เป็นแปลงยักไร่นึงนี่ สนุกขายเดือนมือละเงินมือละ เป็นพันหมดตัว
ได้มันก็ว่า มันยานั่นหลายซื่อๆยาปืนหลายตัดไว้น้ำเจ้าของลงมา
มีทีเนาะ นี่ผักบุ้งมื้อนี้ก็เก็บไปขายเพียงนี่ไหม
โอ้ยมีแต่เก็บไปแจกกันละ
ฮะ แจกกินหยังก็ขายแล้วเด้อมัดละสิบยี่สิบบาท อือ
เก็บเก็บไปแจกอีพวงแล้วให้อีพวงมันได้ตำบักหุ่ง
เฮ็ดจังไดสิเป็นเงินก็เฮ็ดเอาตินี่ไหม ยอดหลายๆไหม
ยอดหลายคน
เอ้ยมื้อละร้อยสองร้อยสบายกันต่ำ สิไปเฮ็ดหยังเนาะ ผักบุ้งก็มัดละสิบบาทแบบมัดใหญ่ๆนี่
เอาจังหวะน้ำใหญ่ๆฮอดต้นยุงค่าน่ะ
นี่เด้หน้าไม่แย่หอดมองเบิดเขานี่ละ นอกนั้นจะของข่อยผุนบ่มีบ่มีนะบ่มีเขามีแต่น้ำ
ผมก็เจ้าขายแล้ว
เราก็มันมีอยู่กันนาเราบ่ที่แรกเราติดกงไว้อัน สามเมตรหรือเมตรห้าสิบนี่ละสองเมตรนี่ละทีนี้เราบ่เฮ็ด มีแต่ว่าปากซื่อๆนะเอาจะเลื่อนไปนะ จะเราตายซื่อๆ
ปลูกไรรถ
บ่ท่วมก็แล้งบ่แล้งก็ท่วมตัวนี้
บ่ท่วมอย่างเดียวเขาบ่ค่อยมี
อันนี้ท่วมตลอด
อยู่นี่ท่วมอย่างเดียวแม่นบ่
เนี่ย
ก็เลี้ยงกบ
เขาบ่ค่อยมีแต่ท่วมอย่างเดียว
เอากบกบในกระชังเองก็เจ้าเลี้ยงบ่
มันเลี้ยงมันเลี้ยงเลี้ยงไงอยู่เอาเงินมาแล้วเนี่ย
ปลานั่นเด็กเลี้ยงเลยเสียง
ฮ่าฮ่า
เอาเงินมาทำไม
เงินมาตัวน่ะ
มีเงินมีจกตามาได้ในแปดไรนี่
โอ้ เฮ็ดหยังล่ะจกสาบ่นี่
ขายปลาเลี้ยงปลาขายเนี่ย
โอ้ยนึกว่าขายน้ำ
บ่แล้วขายปลานี่เดี๋ยวเป็นยังไงซื้อปลามาปล่อยนี่ปลาดุกเนี่ย
โอ้ โครงการระยะยาว
ไหนมันจะกี่ว่าเฮ็ดหน้า
บ่ยาวแล้วแรงเนี่ยผู้ใดอยากได้ดินคอยให้เลย
ก็เก็บผักบุ้ง
แรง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 ผู้ใดอยากได้ดินคอยให้ดินฟรีๆเลย มาเอาเลย มาตักเอาเลย
ปล่อยปลาหลายๆมีเงินก็ซื้อปลามาปล่อยเขามาลงแหก็เก็บดังละสองร้อยก็ลงไป
โครงการ ใช่ละ เอา โอ้เจ้าของหน้าไหม นี่บ่มองประสบภัยอ่ะ
นะจ้ามองมันท่วมอ่ะ
ของมันท่วม
มองมันท่วมท่วมไปเบิด
ท่วมเราเฮ็ดจังไรล่ะ
ท่วมแล้วก็โอ้ฉันเสียจังไงแล้ว
ฮะ โอ้พี่น้องครับ มาประชุมต่อครับมาลงพื้นที่ตรวจสอบ ถือว่า ภัยภัยน้ำท่วมครับ พื้นที่น้ำท่วม
ผักบุ้งผักบุ้ง
ตะกี้กับสมัยตะกี้บ่ทันได้เฮ็ดถนนนี่
บ่ได้ในเฮ็ดถนนก็ได้ได้เขาทุกปีแล้ว
ได้เขาทุกปีเห็นบ่
แม่น
น้ำมันไหลปกติ
แม่น
พอแต่เฮ็ดถนน
เฮ็ดถนนแล้วบ่ได้เลย
บ่ได้เขาพ่อเม็ด
หกปีแล้ว
หกปีแล้ว
บ่ได้บ่ได้เขาจักเทื่อมีแต่ว่านถุงซื่อ
โอ้ เอาคือบ่บ่เฮ็ดนาผักบุ้งโลดซั่น
แม่นเด้
นาเลี้ยงผักบุ้งไปจังซั่นไหม
ปลูกผักบุ้งเตะ
แม่นเด้
เลี้ยงบัวเลี้ยงผักบุ้งไปจังซั่นไหม
แล้วอันข่อยอยากปลูกบัวเต็มไหมแต่ว่า
ฮะ
หาหาแนวยากยากบัว
ผักเกษตรน้ำหมู่นั่นแหม
เออเนาะผักบุ้งแม่
นี่แหมคือบ่เฮ็ดมีโอ้ย พื้นที่ดีก็ดอแหม
แม่นเด้ป่า
เขาก็ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสติ
อยู่ยามนั้นมันก็แล้ง
ป่า
ยามนั้นก็แล้ง
แม่นบ่
แม่นป่าก็เจ้าปลูกผักบุ้งขายแม่
ฮะ ยามหน้าแล้งมันแล้งบ่นี่
แล้งแห้งฮอดฮอดเดือนหามันก็แห้ง
แห้งบ่ โอ
ก็เฮ็ดงาน้อีก
ก็สรุปแล้วว่าต้องต้องขุด ขุดลอก
แม่น ฮอดเดือนหามันก็แห้ง สั่นสิว่าอันฮอดเดือนหามาข่อยสิให้เขาเจ้า
เอา
เอาที่ดินเถอะ
วัดตัว ยืนมองใช่ล่ะมองนี่ก็ได้นะ ซ้ายมือนี่ นี่บ่แม่นบ่นี่
แล้ว
แม่น
สรุปแล้วว่าเบิดพื้นที่นี่มีจักไร่นี่
แปดไร่เอา
ที่แปดไร่เนี่ย เอามันก็มีแต่ผักตัวนี่
มีแต่หญ้า
แม่นอยู่บ่
แม่น
ปาดเป็นแต่ปลาหลายแท้
หญ้า เขาเจ้าบ่หนีจากนี้แล้วป่า
ผักเกษตรน้ำมื้อนี้แหม
เขาเจ้าหาป่าเขาเจ้าบ่หนีเลยจ้ะว่างหัน ผักขั้นจองขึ้นบักยางงามคัก
เอา
เขามาโลกของข่อยไปขายเบิด
โอ้ยแทนที่เจ้าของหน้าสิเอาไปขาย
บักยันมาโลกของข่อยไปขายเบิด อันอันว่าใจอีบัวบุญมันสิไปเอา
ตรงให้ตรงหน้าครับ ตรวจพื้นที่
ผักขั้นจองเขาว่าไว้ใส่มันเป็นดอกมันมาโลกไปป้าจะว่าเพียงกู เฮ็ดผมเกิดได้ค่ะอันอ้วน เฮ็ดผมเกิด อยู่อยู่อยู่รอนนี่แหละเฮ็ดผมเกิดเขามาเขามาเก็บอยู่
พื้นที่ทั้งเบิดคือแปดไร่
เขาอันเขามาเก็บเฮ็ดผมอยู่
เฮ็ดกอก
เฮ็ดอันเฮ็ดขมเฮ็ดอยู่ค่ะ วาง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 มันถ่วมรอบรอบแรกเขาหันเขามาได้เป็นกระต้าเบื่อ
โอ้ย อืม แสดงว่าจากนั้นมาจนฮอดพุ่นมอต้นพร้าวหั่นบ่
แมน
พื้นที่
แมนพูนพูนน่ะทุกคนไป
สุดก่อไผ่ หน้ากว้างนี่กว้างปานใดเนี่ย พอสี่สิบ
จักแล้ว
เมตรบ่
จะถ่วมไป
เอาเจ้าของนานี่สิบ่รู้จักหน้าเจ้าของ
โอ้ย บ่รู้ว่ามันจะ
น้ำไม่หอดพื้นเดี๋ยวน้ำ
เอา
โอ้ยผือปลาบักใหญ่
เอานี่
ไถขนาดไถแล้วมันยังขึ้นอยู่
ก็ต้องโลขาบ่
ขอว่าสิเอายามาขาไหม
พื้นที่นี่กับ ข้างเคียงนี่กับ
อันนั้นของเจ๊ก
ของเจ๊กเด้
ของเจ๊กของเจ๊กแต้ม
โอ้เจ๊กแต่เอาเจ๊กแต้มเนี่ย ไอ้
นี่แหละไอ้แต้ม
การสิริน้ำวงศาเนี่ย
นี่แหละไอ้แต้มมันคือ
พี่แต้มเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้
จักไรก่อ
เป็นของแกบ่บุยี่สิบสี่ไร่
ที่วันประกาศขายน่ะ
แมน
ยี่สิบสี่ไร่
ยี่สิบสี่ไร่แต่นี่ฮอดพู
ฮอดตีนบ้านกักเลย
ฮะ
ฮอดตีนบ้านหมองลุงตู่อยู่
แมนแมนฮอด ฮอดฮอดน้ำ
หมองบ้านลุงตู่เซาอยู่นั่น
แมน
โอ้สิขายยี่สิบสี่ไร่
ยี่สิบสี่ไร่
โอ้ยมันกับ ที่ก็งามอยู่เด้เนาะคันน้ำบ่ท่วมคันช่วงนี้แต่ว่าช่วงโน้นก็ไหลไหลอยู่ที่
ไร่ละ ไร่ละแปดแสนบุญเนาะ
อืม
เอ้ยปวดโพบักโม่บักแตง
โอ้ บ่แพงหรอก คันมีเงิน
ไหน อ่าพยาบาลสายจวดรถ
เอา
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับมาเสือเลย
โอ้ยบุญมันยาก คันมีเงินมีทองค่อยซื้อไว้เบิดละท่าน
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับมาเสือมาเสือซะตะค่
ไปไว้พยาบาลสายจวดรถ
นี่ครับ
ะ
อยากสายจวดมาเอา
จงไว้ให้เด้อ
ทำไมพยาบาลสายจวดมาเสียวรถร้อนนี่
บ่คิดยากนะคิดยากแต่ยามถมมาซื้อ ก็สิเบิดหลายแท้หลายกว่าซื้อ
หลายก็ซื้อไปแล้วทุ่ม
เอ้ยเลย การผมผมเบิดหลายครับ
เอา ถือว่า มาแล้วตรวจสอบแล้วท่วมอีหลี
คันผมนี่เบิดหลายครับแล้วเนาะบ่ธรรมดา
จังซี่เด้อแนะนำ
ว่า
คันมันท่วมดีจังซี่เฮ็ดหน้าหน้าผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งปลูกผักเกษตรน้ำ ปลูกผักขายเลยผักตบชวาผักเอ่อผักอันผักขั้นจองไหม
พักอันพัก พักบุงแก้วคือสิดีบ่คะวะข้อยอยากได้พักบุงแก้วไหม
นั่นละ เอาเฮ็ดเลย
แก้วขาวแม่นางเขาเจ้าปลูกแม่
เออ มันไป
มีพื้นที่จังซี่
ไปหาแนวใส่ซะได้อยู่
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสตัว
ที่แรกโซกันก็บักเตยแล้ววันข่อยว่าจะเอาบัวมาปลูก
เอาพี่น้องครับ บรรยากาศ
บักเตยไปเอาบัวแล้วมาส่วนข่อยนะ ไปซื้อมาเลยได้ไหมนั่งอันบัวผมได้ผมปลูกได้ให้นึงขนาด โอ้ส่วนแม่นะ
ที่แดดมากเลยนี่พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ตีนบ้านครับใส่คำว่าอยู่ตีนบ้านอยู่ตีนบ้านอยู่ในเขตบริเวณพื้นที่หมู่ที่เก้าบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับนี่ถนนสองศูนย์แปดก็อยู่ข้างหน้านี่ครับและการในส่วนของ พื้นที่ที่เลี้ยวเห็นไปฝั่งนั้นก็จะเป็นสนามกีฬากลางมองเปิดปิดฤดูกาลหมอลำ นะครับ
มันไป
ได้มองราคาหลายๆแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เขาเอิ้นว่าทุ่งใหญ่ครับนี่ทุ่งใหญ่บ้านแพง ในเขตบริเวณนี้ครับมื้อนี้ก็ได้มาลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหาย ทางด้านน้ำท่วมครับฉะนั้นแล้วก็ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับก็คงจะรับพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้พอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ้านสวนกล้วย โอ้เฮ็ดสะพานบ้านสวนกล้วยแล้วไปเฮ็ดกับไผ อื
คนงานในบ้าน
ม เลิศ